ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า ยกระดับรถเข็นหาบเร่แผงลอย Food Truck รับมือโควิดเศรษฐกิจชะลอตัว สร้างมาตรฐานและความมั่นใจให้ผู้บริโภค วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โรงแรมเจริญธานี ดร.วรวิทย์ จิรติเจริญ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า ได้เป็นประธานเปิดการอบรมพัฒนาผู้ประกอบการ รถเข็น หาบเร่ แผงลอย คีออสก์ และ Food Truck ให้มีความรู้ด้านการตลาด การบริหารจัดการ ให้สามารถแข่งขันได้ ภายใต้สภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว จากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด โดยหน่วยงานต่างๆในจังหวัดขอนแก่นพร้อมสนับสนุนเต็มที่
ผู้ประกอบการฟู้ดทรัค นะครับต้องเรียกว่าเป็น
ซึ่งการที่ขอนแก่นเริ่มมีการ ทำธุรกิจ food truck มากขึ้นถึงขนาดตั้งเป็นชมรมนี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าการผู้ประกอบการในขอนแก่นเริ่มมองการเติบโตของเมืองในเชิงที่เป็นสากลมากขึ้น เพราะอะไรครับเพราะการเป็น food truck เนี่ยมันเหมือนกับ
และ
ร้านค้าเคลื่อนที่ได้ที่แบบมีรูปแบบแตกต่างกับพวกร้านพุ่มพวงเพราะ
การประกอบรถฟู้ดทรัคด้วยซ้ำไปที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่น
จะเน้นความสวยงามของของรูปแบบของรถด้วย
นะครับเรื่องของการจัดหา
แล้วการตั้งจุดขายก็จะเน้นความเป็นระเบียบความสะอาด
สถานที่นะครับรวมไปถึงที่เกี่ยวกับศูนย์อนามัย
และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือบรรยากาศของฟาร์มเป็นเหมือนกับที่พักผ่อนในยามเย็นยามกลางวันอะไรประมาณนี้
รูปแบบการประกอบอาหารมันมีความหลากหลายมากขึ้น สมัยก่อนเราอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องของ food truck นะครับ วันนี้ก็มีการประกอบการในรูปแบบใหม่ที่เราเรียกว่า food truck หรือเป็นการประกอบการเรื่องของอาหารที่มีการเคลื่อนที่ได้ นะครับ ยังไงก็ตามการทำเรื่องของอาหารก็จำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะต้องควบคู่ไปกับความสะอาดปลอดภัย ไม่ใช่จะมองเรื่องของความอร่อยเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ครับของทางกรมอนามัย และก็ทางศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่นที่เราจะต้องมามีส่วนร่วมในการที่จะผลักดัน แล้วก็ในการที่จะพาผู้ประกอบการในเรื่องของ food truck เนี่ยให้ผ่านมาตรฐานที่ทางกระทรวงสาธารณสุขทางกรมอนามัยกำหนดไว้ในเรื่อง
ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า มีภารกิจสำคัญในการถ่ายทอดความรู้ การจัดตั้งหรือขยายธุรกิจ โดยมุ่งเน้นส่งเสริมผู้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ ผู้ประกอบการสตรีทฟู้ด และร้านจำหน่ายสินค้าเคลื่อนที่ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นมืออาชีพ ในอนาคตข้างหน้า ขอนแก่นเมือง Smart City อาจมีแลนด์มาร์คเป็น food truck บนสตรีทฟู้ด ที่เดินไปกินไป หรือเดินไปนั่งชิล ชมวิวเมืองขอนแก่น ภายใต้การท่องเที่ยววิถีใหม่ การอบรมครั้งนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของ food truck เมืองขอนแก่น